แฟนด้วยอ่ะ พี่ขนุนแถวหน้าอีกแล้ว อะไรนะ ติ่งน้องอยู่ตรงนี้ติ่งน้องเห็นเนาะ แต่ เห็นนี่ไงพี่ Kacha
ครับ
เบนเบนเบน
ครับ อ๋อ ครับ
โอ้ย ดังเลย เบาอ่ะ
เออ
นี่เขามีนะ
เรา เราเปิดแสงเราไม่ต้องแปะก็ได้นะ
เบนไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ อ้าว
เดี๋ยวนะ
จ้า
หน้าเป็นพันอยู่
เขาติ่งมาก ว่า
เฮ้ยพี่อย่างนี้พี่อย่างนี้
อืม
Kacha
ครับ
พี่ Kacha เขาเป็นแฟน เราไปด้วยเอีย
แบมือให้ด้วย
พี่ Kacha เขาเป็นแฟนพี่ Kacha นะ เป็นแฟนพี่ Kacha นะ
มุกอะไรอ่ะ
แฟนคลับไง อะไรอ่ะ
มุกอะไร
ต้องการอะไรน่ะ ทุกคนบังหน้าเขาดิ หัวใจหน่อย อาแปะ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 ให้หน่อยสิ พี่ Kacha มีคนอยากให้หัวใจ
ค่ะครับสนใจทางนี้หน่อย
พี่ Kacha ดูแลหัวใจเขาดีๆด้วยนะ พี่ด้วย
วิชาแปะด้วย
พี่ Kacha ได้ยินไหมนะ
อุ้ย หัวใจเราใหญ่
พี่ Kacha ดูแลหัวใจเขาด้วยนะ
รู้เสือนะ
แย่แท้
เต็มมือ
อะไร พี่ Kacha ทางนี้กล้อง ถ่ายอะไรไม่ได้เลย
เต็มตัวแล้วครับ
น้องไม่สปอตไลท์ใช่ปะน้องก็ต้องหมุนตาม
บ๊ายบายพี่ Kacha บ๊ายบาย เฮ้ยสปอตไลท์มันนี่
ยังไม่แก่เลย
พี่ Kacha ขอขมาลาโทษ
ทำไมเจโน่เปิดหลังรถใหม่หน่อย เราไม่มีที่
หมูติดเต็มเลยอ่ะ
ครับ
สุดยอด พี่ Kacha ขอละมาลาโทษ ละมาไม่ใช่หรอละมาอะไร ขอขมาลาโทษ
เลือกเอา
วะ
แต่ตรงไหน
ร่วง
แปะตรงไหนก็โดนใจหมด
วะ
ขอบคุณครับ
พี่ Kacha ขอรูปหนึ่ง
แปะซ้ำมะเนี่ย
แต่นะ
ปาห้ามญาติ ปาพี่ Kacha ขอรูปหนึ่ง ใครเอาหมูมากินวะหอมอ่ะ Kacha ขอแปะด้วยแต่เขาไม่มีสติ๊กเกอร์นะ
เฮ้ย มาแล้วแล้ววันนี้กว่าผมจะได้อาบน้ำนะผมก็
เอาเมจิกวาดหัวใจได้ปะ มีแต่ปากกาเอาเมจิกวาดหัวใจได้ปะ
เต็มมือแล้ว
แปะขอแปะที่อื่นที่ไม่ใช่มือได้ป่ะ Kacha
จะแปะอะไรอะครับ
สปอตไลท์มาลูก
ค่ะค่ะ
เป็นเด็กเลย
ครับขอบัคุณฮะ
ชาคร บ
ขอบคุณครับอะไรเอ่ยแม่
โอ้ยตัวเป็นลายเลย
นี่ไม่ใช่พระจะได้มาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
พี่ชายต้องหันหลังแปะ
มันเป็นพระเลยอ่ะพระพุทธรูป
แปะทองอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้อย่าลืมมาบอกหวยด้วยนะอาบน้ำเสร็จอ่ะ
Kacha เห็นสระเอมาเมื่อวานอ่ะ
อ่าเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ อุ้ย